เอฟ ซี สายรถแวน สายครอบครัว สายเดินทาง คันนี้หลายๆท่านน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ คันนี้คือ Benz vito ครับ Benz vito เรียกว่าเป็นรถจะเป็นรถตู้ รถแวนหรู รถ เอ็ม พี วี หรู เจ็ดที่นั่ง อของเบนซ์เขาเลยนะครับ เรียกก็เรียกว่าเปิดตลาดขายดีในเมืองไทย เป็นรุ่นที่มีเครื่องดีเซลด้วย ตัวนี้ สองจุดสาม นะครับ เป็นรุ่นเป็น body ที่นิยมใช้กันมากนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะเครื่องดีเซลเนี่ย มันเขาว่ารุ่นนี้นี่มันประหยัดอึดแล้วก็ทนมากๆนะครับนะแล้วก็ระดับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรเลยนะ ทั้งๆที่อายุอานามมันยังไม่ใช่น้อยนะครับ แต่รูปทรงที่มันมีสัดส่วนของความเหลี่ยมคมกับมนลงตัวกันนะ มันเลยยังอยู่ได้อีกนานนะครับ ทรงกล่องนะครับ ทรงกล่องกล่อง แต่ดูดีครับ แล้วคันนี้มากับแม็กลอเรนโซขอบ สิบแปด รถสีบรอนซ์เงินสภาพดีเบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับ คันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเครื่องดีเซลนะ แต่เขาไม่ได้แจ้งมานะ เพราะว่ามันเครื่อง สองจุดสาม คือไอ้ Benz vito ตัวเนี้ย <coughs> คือผมชอบมันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วด้วย ไอ้ตัวนี้นะครับ เคยได้ข้อมูล เคยเกือบจะได้มันมาครั้งแล้ว แบบเดียวกันนี่เลยสีเงิน โอ้โห อันนั้นสุดไฮโซ ชุดแต่งรอบคัน วี ไอ พี ครับโดนจองตัดหน้าไปครับ ก็เลยเสียอารมณ์ไปเลย ก็เอาเงินไปเที่ยวคาเฟ่แทนหมดเลยครับนะฮะ ก็เลยทุกวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับอ่าให้ดูสภาพเลยครับ ดูสภาพนะฮะ หกที่นั่งครบเครื่องครับ สามารถเดินมาได้จากห้องคนขับนะครับ เดินมาจนแถวสามเลยนี่ครับ นี่คือข้อดีข้อเด่นของรถ เอ็ม พี วี แบบนี้นะครับ ทะเบียนสวยซะด้วยนะคันนี้นะ เกียร์ออโต้ แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ รุ่นนี้ <coughs> รู้สึกจะเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับ ช่วงล่างจะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับ ขับนุ่มครับ แต่ถ้าเป็นคนในชมรมบางทีถ้าถุงลมเสียเมื่อไหร่เขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นโช้คอัพดีๆกันแทน คือมันปรับเปลี่ยนไปได้ครับ รถมันเขาเรียกว่าอะไหล่ก็หาไม่ยาก มีชมรมด้วยนะครับ แล้วดูเลยสภาพดีอ่ะ มันเป็นรถเกรดพรีเมียม มันเป็นเบนซ์อ่ะ วัสดุอุปกรณ์อะไรเขาก็ใช้ของดี เนี่ยขนาดสังเกตได้จากเบาะเลย เบาะเบาะนี่จะถ้าถ้าเบาะยับบ้างนี่แสดงว่าคือใช้งานเป็นประจำ ถ้าใช้ได้น้อย หรือหุ้มเบาะมาเบาะก็จะไม่ยับ สภาพดีคันนี้สะอาดด้วยนะครับ อ่าอาจจะเป็นรถพ่อค้าด้วยก็ขั้นตอนหนึ่งเขาก็ไปเก็บงานมาให้เราแล้วนะครับ คันนี้สภาพดีนะ คือขับแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถตู้โดยสารรถเพื่อการพาณิชย์ไง มันเป็นรถสายบ้านนี่แหละครับครอบครัวติดต่องานได้ติดต่อธุระได้โหสภาพดี ถือว่าหล่อมากนะครับคันนี้ถือว่าหล่อมากลองดูสินี่ปี สองพันหนึ่ง Mercedes-Benz Vito สอง จุดสาม ลิตรนะครับ เกียร์ออโต้ ผมจำไม่ผิดควรจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เพราะว่าเพราะเขาไม่ได้บอก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาน่าสนใจนะครับ คือปีมันก็เพิ่มขึ้นมาปี สอง ปี ราคามันก็หย่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันราคาติดฟลอร์เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะแช่กันยาว แล้วก็จะรอเวลาดีดกลับอย่างเดียวนะครับ คันนี้สภาพดีครับ น่าจะเป็นรถที่คนในกลุ่มในคลับเขาปล่อยออกมานะ ผมว่านะในนี้คลับวีโต้รุ่นนี้มีหลายกลุ่มหลายชมรมนะครับ เขาก็มีอะไหล่แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็สภาพดีมากๆ หล่อจริงๆคันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวถึงได้พูดมากนะครับ เห็นไหมครับ ฟาดเข้าไปสี่นาทียังไม่ยอมจบนะเออ ยื้อกันอยู่นะฮะ นี่ปี สองพันหนึ่ง ครับ Mercedes-Benz Full Option Airbag เอ บี เอส กระจกไฟฟ้าเบาะสามแถวประตูสไลด์สองบาน แม็กโรเลนโซนะครับ ดีถ้าคันนี้คาดการไม่ผิดแล้วเป็นเครื่องดีเซลแท้ผมว่าน่าจะหาเรียกว่าค่อนข้างหายากนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาใครเขาได้ไปเขาไม่ค่อยปล่อยออกมานะครับ มันคุ้มจริงๆนะตัวนี้เครื่องมันนะ เครื่องมันดังระดับโลกเลยนะครับ ตัวนี้นะ ประหยัดอึดทนอะไรหาได้ครับ และโดยเฉพาะถ้ามาเป็นช่างประเทศไทยครับ ช่างดีเซลไทยเก่งที่สุดในโลกครับผม <laughs> อวยกันขนาดนี้ เวลาเอารถเข้าอู่จะได้ตั้งใจทำหน่อยนะอ้าวขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ สนใจติดต่อหาเจ้าของรถได้โดยตรงครับ คาดว่าจะเป็นรถพ่อค้านะครับ แล้วก็ขอให้ท่านโชคดีกับรถดีๆแบบนี้ครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับ